พรุ่งนี้น่าจะเล่นยูเอ
โอ้ยูเอะก็ได้นะ
ไม่ใช่หรอกก็จับซาต้าไว้ จับโหลด ที่ชอบเล่นอาญาเพราะไม่ใช่แหละมันตัวเล็กๆดีน่ารักเออชอบ
อ๋อ
เหตุผลไม่ได้มีอะไรเลย
ลัมเบอร์ก็ตัวเล็กน่ารักทำไมไม่เห็นเล่นเลย
มันเดินช้านี่ไงมันมาถึงเราแล้ว
นี่ไงเจอลิเลียจริงด้วย
มาเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วย ช่วยเตะคีไปเฉย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุด 110 คูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ
แต่แพทนี้มันหลุดบ่อยมากเลยไม่ค่อยเจอแบนมาก วิ กำลังไป
แต่เพลงน่าจะสบายสบายชวนกับใครนะซาต้า
ใคร
วิเลียน่า
เพลงอ่ะชวนกับใคร
เพลงชนกับลิเลีย
เอาลิเลียนา
เห็นลิเลียนะ
ใช่
เออน่าจะได้อยู่อ้าวเดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ละ อ้าวแล้วเพลงชวนกับใครอ่ะ อ้าว
เอ้าลิเลียดิ
ลิเลียน่านี่มันขึ้นไปแล้วมันถอยถอยถอยเรือท้องเรือท้อง
เพลงชนกับลิเดีย
ไอ้วังชะโดน้ำตื้นกัดนะไอ้นี่กัดแรงมาก
อืม
แอบในพุ่มว่ะ
กำลังไปกำลังไป เฮ้ยใบตองแม่งเล่นใบตองแม่งเล่นไอ้นี่แล้วว่ะเล่นตัวใหม่ละ
ของ เพื่อน มันลงปะ
พระเจ้าไหวไหมเราดู5 วิเดี๋ยวเราลงแล้วนะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ เดี๋ยวมาเอามังกรไอ้ต้นสียังสียัง สีแล้ว
ไอ้ปิโลปิโลกับลิเลียอยู่กลางแล้วนะ
สี่แล้วเขาสี่แล้วเต้ยสี่แล้ว โห
โอเค
มันมาว่ะที่มีสตันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังโดนฝัง
อุ้ยเอาโหยังงัดได้โอ้โหงัดได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อนโอเค
อีกสวยแต่ไม่มีคนซ้อน
เฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกร โอ้ยให้มังกรดีว่ะ สวยสวยขอหนีก่อนนะ
โอเค ไปเลยไปเลยไปเลย
ตัง
เมื่อกี้ลุ้นมากว่าแบบทุกคนจะ damage พอไหมเราก็ damage ไม่มี
เอ๊ะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อยากได้ลิเลีย
เอาซื้อสิ
ก็ซื้อสิ
ที่น้องตองมีซีซีแล้ว
ไม่ใช่ ถึงอยากฆ่ามันอ่ะ
มาเก็บมา
อ๋อโอ้เพลงใจบาปมากกูอยากฆ่าขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอง ลิเลียกับปาชโด
เออต้องเรียกว่าปลาชะโดแล้วเดี๋ยวปล่อยผีก่อน
มันก็ต้องไปเติมเมืองไหมเนี่ยเพลง
ลิเลียนี่ลิเลีย
ไม่มี เฮ้ยอยู่เอ้าเฮ้ยมันตีอยู่นะ ตาย ไม่ได้เพลงไม่มีอะไร
อยากขึ้นไปอะไปไม่ทันอ่ะ อุ้ยอุ้ยอเลเตอร์อยู่
ปาชโด
ถอยเลยก่อนถอยก่อน
ระวังอเลเตอร์อยู่ข้างหลังเนี่ย กลับป่ะ
เดี๋ยวต่ออย่าเรียงคิวนะอย่าเรียงคิวลงล่างนะข้างล่างมีประเด็น
ไม่ใช่ ไม่
ไปพี่ต้นขี่คอมาจ้ามา
เดี๋ยวเรากำลังลง
กำลังบอกมาจ้าให้ระวังอเลเตอร์เมื่อกี้ อุ้ยว้า ปักสวย
แป๊บนึงนะเคลียร์กลางก่อน
ได้ไม่รีบ
เพลงโดนอีกแล้ว
ฝังยังฝังยังอ่ะฝังแล้วฝังแล้ว
เฮ้ยบนสอง ต้นมาดิ
เออเออเออกำลังไปกำลังไป
ล่างไหวอยู่
โอ้ยกูโดน
โอ้ยคลิปหมดสวย
ให้เราแทงป้อมเข้าไปไม่ทัน
ได้ไหม บนได้ไหม โอเคยังรอดกันอยู่
ได้ได้ ไอ้นี่มาเขา อุ้ยเทวเขาว้าเทวเขาว้า
เฮ้ยอันนี้ฟาร์มเสร็จแล้วพี่ฝากดูกลางให้ด้วยนะ
ได้
นี่อันนี้พาสซีฟอยู่
ลิเลียอยู่นี่ มึงไม่รอจับให้กูก่อนต้น
ข้ามไม่ได้หรอก
ฮะ
ข้ามไม่ได้หรอกโดดไปดูล่างก่อน
เฮ้ยข้างล่างมีประเด็นอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวลงไปนะแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้โง่ปะเนี่ยอ๋อ มั่วเลยอ๋อ ไม่ได้ว่านะเขียนว่าบิโล
เฮ้ยมันหนีละ อ่ะเพลงเอาบนเลยก็ได้มันเจ็บแล้ว
มันฟิกด้วย
ใช่มันกลับแล้วล่ะ เอาข้างล่างก่อน
อ๋อนี่นึกว่านี่คือมาจ้าโอเคมองผิด
มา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 เล่นล่างเลย
น้องลูกชิ้นบูดเตรียมเอาป้อมน้องลูกชิ้นบูด
ได้กลางนะ
ได้ล่างไหม
สวยสวยอึดจัดอึดจัด
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ สวยสวยสวย ไอ้ลิเลียกำลังลงนะ
นี่ไงไม่ได้กำลังอ่ะมันมาแล้ว
โอเคมาละมาละ เหลือใครอะ
ไม่จริงต้องดี
ชาโด ชาโดกับลิเลน่า
โดแตก
เอ้ยเราไม่รู้ได้ไงเลเตอร์อยู่ในพุ่มอะ
เดาหรือเปล่า
อ้าวแล้วดูอ้าวเลเตอร์แม่ดูอยู่อ้าวเรียบร้อยเอาแม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
อืม
น้อง
เออ
ลูกชิ้นบูดกำลังคล้ายอยู่ โอเคออกมาก่อนออกมาก่อน
น้องลูกชิ้นหมู
ใช่ ลูกชิ้นหมูอ่ะ
อ๋ออุ๊ยอุ๊ย
ตกใจ
รอซาต้าจะยิงใช่ไหมคะพี่ปฏิไม่มีด้วย
เพลงมีคนเดินไปวะ
ใช่
เวทเหมือนเจี๊ยบ แปลงร่างเร่งด่วนดิ
หนีก่อนถอยก่อน
สวย วิมันมาแล้วโอ้
เฮ้ยแต่มันข้ามขือไม่ได้
เดี๋ยวฟังนะ
มันน่าจะได้แต่ยืนมอง เห็นไหมได้แต่ยืนมอง
วิมันมีเครื่องนะเว้ย เอา
พี่เอา
อุ้ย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 โอ้โหแต่อันนี้ไม่มองนะอันนี้เพลงน่าจะโดนมองนะครับจังหวะนี้ อะไรเพลงอย่าแก้แค้นให้
หนีกันหมดเลยวะ
โอเคแก้แค้นให้ได้ตัวหนึ่ง
ถอยถอยอะไรเตอร์ ไปก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
วิมันจะเห็นไหมอะ
ไม่อเลเตอร์โซโล่เลยชิวๆชิวๆเห็นปะ
จับสวยจับสวยเอ้ ย
โอ้โห damage โคตรน้อยเลย
ไม่เดี๋ยวใบตองเก็บงานให้3ตัวเนี้ยชิวๆเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล่างป้อมกลางไม่แตก
ไม่ต้องเก็บ
อุ้ยตองอุ้ยตองเอาแล้วตองข้างตองข้างอุ้ยดูดูดู
วิ
เอานะเอานะเอ้ยเอ้ยตายแล้วนะตายแล้วนะ
บิน อ้าว
ไอ้ยคุ้มคุ้มคุ้มแลกมาแลกมา
อ่ะ มันจะบิน
โอ้เมื่อกี้เราก็เล่นมาจ้าบ้าไปหน่อย
มาจ้าจะเอา52
มัน
ใช่
เอาดัก
คนสุด
เอาดาร์กเหรอเพลงกำลังไปกำลังไป
อุ้ย ไปจ้า
สวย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 
สวยเทล ตัวเอตัวเองตัวเอตัวเอง
ตั้มกำลังขึ้นไปนะว่าตั้มกำลังขึ้นไปนะ
ก่อนนอน อุ้ยมาลาดอ่ะ
ตัวเอตัวเองเอานี่เลย เอาละ
ห้าวิห้าวิ
ทำไมเขาเลยมาค่าตัว S S S บวกบวกบวก
5วิ5 วิรอเพลงก่อนรอเพลงก่อน
เยสดึงสองว่ะ
โอ้โห
ไอ้เฮียนี่ของจัง
อ้าย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้สอง
ไปค่ะ
ใบตองใบตองได้กลาง
พี่ตองเลย
อุ้ยชาโดน้ำตื้น เฮ้ยมันกัดลูกชิ้นเราแล้วตายเลย โอ้
เราสองคนเราจะเอาอะไรดีคะ
ถอยนะถอยนะ ถอยนะตัวเล็กตัวน้อยถอยนะอุ้ยอุ้ยเอาว่ะ ถอยนะตัวเล็กตัวน้อยถอยนะ
ลองบนเลยจ้าเอ้ยไม่ใช่ไปแล้วเราไปเกิด
บน
แต่ late game เทลก็โหดนะ
อืมล่างอีกคุณนะ
แม่งยิงสองสามนัด
บนกลางอีกนะ
โอ้ยแม่ง
ไปมองเดี๋ยวกลับ
มากันเต็มเลย ไม่เพลงได้เพลงได้สวยจัด
โอ้โหไอ้เหี้ยโป๊กแรงจัดเลย
นกออกกันด้วยแล้วแหละว่า
โป๊กโดนสองอะเด็ก
คนหิวป้อมมันก็จะอย่างนี้แหละ
ไอ้เหี้ยมองข้ามกูไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่ถึงวิเวียนามันมองข้ามเราไปเลยแบบมันไม่เอาเรา
เออเราต้องออกเวทกันเวทกันด้วยนะถ้าใครแบบรู้ว่าไม่ค่อยไหวอ่ะ
อืมไว้ก็นะ
นี่อยู่ในพุ่ม แปลงร่างอยู่นี่ก็ตก
เฮ้ยผมหอกโดนแต่ว่านี่ไม่ได้
อยู่ในพุ่ม
ระวังมันโป๊ของนะยื่นห่างๆกันหน่อย
หายหมด
อ่า
อืม
เฮ้ยเอา object มั่งดีกว่า เพิ่มความแรง
ใครจะโซนคะนี่มันมีอันนี้อยู่นะ มีพาสซีฟอยู่
โอเคได้ได้ กลัวโดนฝังแล้ว
โอ้มันรีบหนีไอ้ยบนสวยบนสวย
เฮ้ยตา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 ย
ต้องเข้า
เรียบร้อยมีคนฆ่า1-2-1
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันฝังมันฝังไปดี โอ้เพลงสวยจัด
โอ้ย
ซาต้าอยู่
หาแล้วถอยก่อน โอ้คลิปหมดอะเอาบนก่อน
ทำไมวะ
อะไรนะ
ปิง
ไอ้เฮียนี่แข็งว่ะสวยไอ้
ตายตายตาย
เหี้ย อ๋อโทษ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 
เอากูโดน
อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน
โอ้
กลับมาเอา dark ได้นะเฮ้ยสวยสวยเพลงได้ปะรอดปะ
นะ
โอเคแรกๆกันมา
ไม่รอด
คลิปหมดแล้วอะ
หนูขึ้นไม่ทันว่ะกูขึ้นไม่ทันจริงๆ เอามาฟ้าไหม เดี๋ยววันซ่าจะฟาร์มอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ารู้ว่ามีบาฟ้าอยู่มันไม่ในนี่แบบมันเห็นว่ามี เขาหลอกเขาชัดๆไม่เป็นไรไอเตอร์แม่ดูอยู่
เลตเตอร์แม่ดูอยู่
แล้วก็อยู่ในพุ่มนะ
เฮ้ยเฮ้ยใบตองน่าจะรอด
ไอ้นี่กลับลำอยู่มั้ง บิวถึงกลับลำ
ข้างข้าง
ลงบาฟ้าเกิดนะ
เดี๋ยวมาเล่นล่างเหรอ
นี่เทลอยู่นะบิวอยู่นะ ติ๊กว่า
โถไม่ได้เหรอลึกไป
อุ๊ยโอเคยังหนีทัน
ตัวโกง
โอ้ ซาต้า1-5ครับผม ถึงสกอร์นะไม่ใช่จริง พูดมาเดินไปไกลจังเอ้ยไม่ใช่มันวาร์ปกลับมาไกล
โอ้ย
นี่มันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
ไอ้ฝั่งมันฝั่งไม่สวยฝั่งไม่สวย
นี่เขาจะฟิก
เชียร์แล้ว
เออต้นได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหครึ่งหลอด
ฟิกแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮียต้น
ต้นรอดปะรอดปะเอาเพลงรอดปะ
รอรอรอ
จะได้กลางแล้วละมันโลจัด
วิบวับจัดเลยนุเอลดอร์เนี่ย
อุ้ยถอยก่อนได้ไหมอะเลือดเราโลจัด อุ้ยฉลามฉลามข้าง อุ้ยเหมือนมีคนจะมา
เหมือนกัน
ถอยถอยถอยกันนะเพียงระวังนะ เติมเลือดจน
ตัวแม่
ไม่ต้องเอาบัฟแดงเลยก็ได้นะ
เธออยู่ในพุ่มมา
เช็คได้อยู่
เนี่ยตาตาก็อยู่ พี่เรียมา ทำอะไร
เดี๋ยวรอดัก
ได้
ไปเดี๋ยวรอเพลงนี้
โอ้ยอุ้ยแรงอุ้ยแรงมากอ่ะ
โอ้โหแรงจัด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันทูดาเมจอะไรตอนเริ่ม ไอ้นั่น อะไรนะบิโล
ไม่ได้วะ
พวกมันก็กลัวนะมัน มันเป็นไม่ได้
มองหน้ากันไปก่อน อุ้ยดาว15แล้วโอ้ชิบหายแล้ว ไม่แต่เทลมันยังไม่ยิง
เราไปโดนฝั่งโอกลางว่ะ กลางเข้า
มันกัดอะไรปะสวยสวยสวยเอ้ย โอ้ยบอด้าไม่ตาย สวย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  เอาลาเลเตอร์
ไม่ถามก็หวาน ก็อยู่ในพุ่มหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ไปไหนไม่รู้ไปแล้วหนีไปแล้ว ตีได้ปะวะตีได้ปะ
ตีได้ตายสองนี่
เออตีได้ตีได้
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราแทงไว้
เดี๋ยวไปดันคีย์ก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวรอจับให้ใครเข้ามาจับมันเลย
ได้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 
ได้ได้แม่ดูอยู่ อุ้ยคิวแล้ว
มาดูมาดู
ชิวชิวจ้าชิวชิว เฮ้ยอะไรนะ
อาญาไม่ออกหรอกค่ะไม่ออกอุ้ยเชี่ย
โอ้สวยจัดเลยตอง
ไม่ใช่ อาไม่ออกไม่ใช่
อุ๊ยฟิกแล้วฟิกแล้ว
อาญาไม่ออกรองเท้านี่ปกติไหม มีบางคนบอกไม่ปกติ
ปกติปกติ
หรอ
ปกติปกติมากพออาญาไม่ค่อยได้เดินเท้า อาญาเดินเกาะ
เออ
ไปยาก
มีบางคนบอกแบบทำไมไม่ออกรองเท้าดูจากตรงยาวเลย
ได้รอดปะ
เอ้ยโอ้สบายเนี่ย
รอดหวานเจี๊ยบแล้ว
ในป้อมเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทำไมคลิปเราเดินช้าจังวะ
เดี๋ยวล่าง นี่ไง มาได้มาได้
โอ้โห
ก็
ร้อย
ทำไมเราโหดกันจังวะ บางทีก็เกินไปอ่ะ
เรามีแครี่โนหนึ่งป่าโนหนึ่งเมดโนหนึ่ง
เอาวะ
ออฟโนวัน
โอ้ยเอาแล้วแต่ละคน
ดูเกมนี้ขอไปชาร์จแบตหน่อยได้ไหมมันเริ่มแหลกแล้วเนี่ย
โอเค
เหมือนกัน
ก็คือวันนี้เราไม่แพ้เลย
ทุกคนจะไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
เออวันนี้เป็นไปได้ไง
เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้
ป้อมสี่
Amazing เลย
เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้
สุดยอดไปเลย
ได้ได้
โอเค
โอเค
ไม่ก็